คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ระหว่างไฟแช็กกับไม้ขีดไฟ สิ่งไหนเกิดขึ้นก่อนกัน หลายคนอาจคิดว่า แน่นอนสิ ต้องเป็นไม้ขีดไฟก่อน เพราะดูเหมือนจะง่ายกว่า ไม่ต้องใช้กลไกซับซ้อนอะไรเลย แต่เชื่อไหมครับ ความจริงกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ย้อนกลับไปเมื่อเกือบ สองร้อย ปีก่อน ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า มนุษย์เรายังไม่มีไม้ขีดไฟให้ใช้ แต่มีสิ่งที่เรียกว่า อุปกรณ์จุดไฟเคมี หรือที่ถือเป็นบรรพบุรุษของไฟแช็กเกิดขึ้นแล้ว ผู้คิดค้นคือชายชาวเยอรมัน ชื่อว่าโยฮัน โวล์ฟกัง ดอบเรเนอร์ ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม เขาได้สร้างเครื่องจุดไฟที่เรียกว่า Dobereiner's Lamp หน้าตามันดูแปลกๆ คล้ายขวดแก้วมีท่อโลหะยื่นออกมา ข้างในบรรจุไฮโดรเจน เมื่อเปิดวาล์วให้ก๊าซไฮโดรเจนออกมา แล้วให้มันสัมผัสกับแผ่นโลหะที่เคลือบด้วยแพลทินัม เกิดปฏิกิริยาทางเคมีที่ทำให้เกิดเปลวไฟขึ้นทันที นั่นแหละครับ นี่คือไฟแช็กเครื่องแรกของโลก และมันถูกคิดค้นก่อนที่ไม้ขีดไฟจะถือกำเนิดขึ้นจริงถึง สี่ ปีเต็ม ในขณะเดียวกัน ไม้ขีดไฟที่เรารู้จักในปัจจุบัน ถูกคิดค้นโดยนักเคมีชาวอังกฤษ ชื่อว่าจอห์นวอลเกอร์ ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด เขาค้นพบโดยบังเอิญว่า ส่วนผสมของสารเคมีบางอย่างที่เคลือบบนแท่งไม้ สามารถติดไฟได้เมื่อเสียดสีกับพื้นผิวหยาบ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของไม้ขีดไฟที่ปฏิวัติวิธีการจุดไฟของมนุษย์ไปตลอดกาล แต่ถ้าถามว่าทำไมคนถึงเข้าใจว่าไม้ขีดไฟเกิดก่อน เหตุผลก็คือ ไฟแช็กของดอบเรเนอร์ในยุคนั้นไม่สะดวกและอันตรายมาก เพราะมันใช้แก๊สไฮโดรเจน ซึ่งติดไฟง่ายและมีขนาดใหญ่เท่ากับขวดโหล ไม่สามารถพกพาได้เหมือนไฟแช็กในปัจจุบัน จึงมีไว้ใช้เฉพาะในห้องทดลองหรือบ้านของคนร่ำรวยเท่านั้น ส่วนไม้ขีดไฟกลับเป็นสิ่งที่ใช้ง่าย ราคาถูกและพกพาสะดวก ทำให้แพร่หลายไปทั่วโลกภายในไม่กี่สิบปี จนคนส่วนใหญ่จำได้เพียงว่า ไม้คือจุดเริ่มต้นของการสร้างไฟจากแรงเสียดสี เมื่อเวลาผ่านไป มนุษย์พัฒนาเทคโนโลยีด้านการจุดไฟต่อเนื่อง จากไฟแช็กไฮโดรเจนมาเป็นแบบใช้น้ำมันก๊าซ และในที่สุดกลายเป็นไฟแช็กโลหะขนาดเล็กแบบที่เราคุ้นเคยในปัจจุบัน อย่างเช่นซิปโป ที่โด่งดังในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หรือแบบแก๊สบิวเทน ที่เราใช้กันทุกวันนี้ น่าสนใจใช่ไหมครับ ว่าของที่ดูซับซ้อนกว่า กลับถูกคิดค้นได้ก่อนของที่เรียบง่ายกว่า มันแสดงให้เห็นว่าความเรียบง่ายไม่ได้หมายความว่าจะเกิดก่อนเสมอไป บางครั้งมันคือผลลัพธ์ของการเรียนรู้จากความซับซ้อนนั่นเอง ดังนั้น ครั้งหน้าถ้าเพื่อนของคุณบอกว่า ไม้ขีดไฟต้องเกิดก่อนสิ คุณก็สามารถตอบกลับไปแบบมั่นใจได้เลยว่า จริง ๆ แล้วไฟแช็กเกิดก่อนตั้ง สี่ ปีนะ เพราะเรื่องนี้พิสูจน์แล้วว่า บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นสามัญสำนึก อาจจะไม่ตรงกับข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์เสมอไปครับ และนี่คือเรื่องราวในวันนี้จากช่องสงสัยแต่ได้คำตอบ ถ้าคุณชอบเรื่องราวความรู้สนุกๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกตอนใหม่ของเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ที่จะมาคลายข้อสงสัยรอบตัวให้คุณอีกเช่นเคย เพราะที่นี่คือ สงสัยแต่ได้คำตอบ